ที่ไก่แจ้ ร้องเสียงดังลั่นเลย อ้าวร้องไก่แจ้ วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 29 ธันวาคม 2567 ได้มาเป็นครั้งแรก นี่ ขันใหญ่เลย วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวหัวทิ่ม 29 ธันวาคม 2567
แล้วแขนเสื้อ
นี่อยู่ในอุโมงค์แล้ว
จะใส่ก็ใส่ดีๆนะมันยาวนะไม่วิ่งค่ะแล้วไม่ทำแขนเสื้อกระพริบกระพริบ
วัดอุโมงค์ ไก่แจ้ขันกันใหญ่เลย วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 29 ธันวาคม 2567 นี่อุโมงค์แค่นี้ อุโมงค์
มีหลายช่อง
ฮะ
มีหลายช่อง
เออทำไมต้องสร้างอุโมงค์
ที่หลบภัย
หลบลูกระเบิดมั้ง
เออเนาะ
น่าจะสร้างเป็นที่หลบลูกระเบิด
หลบภัยมองหลบภัย
เฮ้ยจูงด้วยดิ ขึ้นได้ไงเรา
ออกไปที่นี่เกาะกำแพง
ว้า มีที่เกาะที่ไหนวะ
นี่ไงอะไอ้ก็เกาะกำแพง
โอ้โหนี่ช่องหนึ่ง
เป็น
มัน มีหลายช่อง
เดินรอบ ช่อง
นี่
ห้ามจุดธูป
จะบอกแล้วจุดข้างล่าง
ควัน ก่อน
วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่ 29 ธันวาคม 2567
ถ่ายอุโมงค์